สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer แล้ววันนี้ผมก็จะพามาชม trailer นะครับผม trailer อัปเดต WINGED Lions นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาดูแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับว่าจะมีอะไรมาใหม่ในอัปเดตครั้งต่อไปซึ่งเดาว่าจะต้องเป็น patch ใหญ่อย่างแน่นอนนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับว่ามีอะไรมาใหม่มั่ง โอ้ โอ้โห ฮะเดี๋ยวนะ <laughs> Hell yeah โอเค trailer ห้าสิบสี่วิ อือหือ เห็นอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ลงละเอียดกันหน่อย โอเค ช็อตแรก อันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ คือมันภาพย้อนแสงแล้ว อ่า เครื่องบินมันสีดำหมดเลย แต่เท่าที่เห็นก็คือตอนนี้กำลังเปิด air brake แล้วก็ติดจรวดเป็นจรวดกระปุกนะฮะ เป็นแบบ เอ่อ นิยมใช้ในของ อ่า นาโต้อะนะฮะ เป็น ถ้าเป็นของรัสเซียมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ แต่รูปทรงมันคล้ายๆพวกเครื่องบินตระกูลรัสเซียนะฮะ คือปากมันจะเป็นกลมๆอย่างเงี้ย เหมือนพวกตระกูล มิก อะไรเงี้ยนะครับ มิกสิบห้า อะไรพวกเนี้ย ที่เป็นเครื่องบินเก่าๆหน่อยนะ แต่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงที่อาจจะเป็น เอ่อ เครื่องบินของฝรั่งเศสก็ได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆแต่เห็นอย่างเงี้ยมันจะมีช่องรับอากาศกลมๆตรงนี้แล้วก็ติดปืนยืดออกมานะครับผม โอเค นี่ช็อตอันนี้นี่โคตรชัดเลยนะครับ ใครที่รอนะฮะ เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า โอ้โห สวยมาก ถัดมา เมื่อกี้เห็นลำกล้องไหมฮะ แล้วก็เรือนะ นี่ นี่ก็คือ สอง เอส สาม นะครับผม เป็นปืนใหญ่อัตจรของ สหภาพโซเวียตนะฮะ ก็อย่างที่คิดไว้ว่ามันจะต้องมา <laughs> คือข่าวมันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ โอเค นี่ เด่นเป็นสง่าครับ นี่ก็คือแบนคานอนนะครับผมก็เป็นปืนใหญ่อัตราจรของสวีเดนนั่นเองครับ ก็ เบอเริ่มเทิมนะเท่าที่ไปหาข้อมูลมาก็จะติดปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะ เป็นคานอน เอ็ม ทับหกสิบ นะครับ มีเกราะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิเมตรนะฮะ ก็ตามสไตล์ปืนใหญ่อัตราจรแหละนะครับผม แต่ ปืนยาวมากนะครับ น่าจะยิงได้ค่อนข้างดีอยู่ ไม่ได้ น่าจะไม่ได้ยิงยากอะไรนะฮะ เพราะว่าลำกล้องค่อนข้างยาว แต่ต้องดูความเร็วของกระสุนด้วยว่ามันจะประมาณไหน โอเค ต่อมานี่ครับผม ก็เรือนะครับ สามารถปล่อยเครื่องบินได้แล้วนะฮะ อันที่จริงมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ยังพัฒนาไม่เสร็จก็เลยได้มาปล่อยในอัปเดตนี้นั่นเอง โอเค ต่อมา อ่ะ เห็นช็อตนี้แล้ว โอเค ผมได้คำตอบละ อ่า ช็อตแรก ตรงนี้นะครับ นั่นคือ เอฟ หนึ่งร้อยห้า นั่นแหละนะฮะ คือตรงนี้มันเป็นดำๆ ตรงนี้มันไม่ มันไม่ได้เป็นปากนะ มันเป็นหัว เอ่อ หัวตรงนี้นะฮะผม ก็คือช็อตนี้แหละนะครับ เอฟ หนึ่งร้อยห้า โอเค เป็นลำเดียวกันนะฮะ ลำเดียวกันกับตอนแรก นี่ อ่า นี่ มีปล่องตรงนี้นะฮะ ตัวลำเล็ก ลำเดียวกันนะครับ ก็คือ เอฟ หนึ่งร้อยห้า นี่ชัดแจ๋ว โอเค เรือครับ ช็อตนี้หลายคนอาจจะโฟกัสที่เครื่องบินนะฮะ แต่เรือนี่ครับผม เด่นชัดเป็นสง่านะครับ เค เอ็ม เอส Scharnhorst นั่นเอง แล้วก็โอเคนี่ช็อตนี้ที่ทำให้ผมตกใจอยู่เหมือนกัน ก็คือรถถังเมอร์คาว่า แต่มีความเป็นไปได้ว่า คือสายรถถังยังไม่มา สายรถถังยังไม่มา นะครับผม เออแต่เมอร์คาว่า เอ่อ อ๋อ นี่ตัวนี้ Mark สาม ดี โอเค มีท่อยิงลูกระเบิด smoke นะครับ อันเนี้ยผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่ามันยังเป็นของรถถังกิจกรรมนะครับ คือสายสายวิจัยรถถังอิสราเอลอ่ะ ผมคิดว่ายังไงก็ยังไม่มานะครับผม เขาจะต้องเอาเครื่องบินมาก่อนนะครับ ตาม step เลยก็คือเครื่องบิน แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นรถถังเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เรือนั่นเองนะครับ ตาม step ปกติไม่ว่าชาติไหนที่อัปเดตเข้ามาเขาจะอัปเดตประมาณนี้นะครับ นั่นคือเครื่องบินมาก่อน ถัดมาก็จะเป็นรถถังเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นเรือนั่นเองครับ อันนี้คงรถถังคงต้องรอกันอีกสักพักแหละนะครับ คือผมยังไงก็คิดว่า ทางเกม War Thunder ไม่เอารถถังมาพร้อมกับเครื่องบินอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าเอามาพร้อมกันเนี่ยมันจะหมดมุก เร็วมากนะครับ คือมันจะขายไม่ออกอะว่าง่ายๆ คือมันจะหมดมุกเร็วเกินไป อ่าช็อตนี้นี่คือ มิลานอิสราเอลครับผม สวยมาก โอเค โอเค แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าในเว็บไซต์ War Thunder นะครับ ก็จะได้มีการอ่า ประกาศทดสอบเบต้าแล้วนะครับของเครื่องบินอิสราเอลนะครับผม ก็คือในภาพนะมีแฟนทอมด้วยนั่นเองครับแฟนทอมอิสราเอลก็มานะ ในสายวิจัยเครื่องบินอิสราเอลนะครับค่อนข้างที่จะแตกต่างจากชาวบ้านหน่อยพอสมควรเลยแหละไม่หน่อยนะครับผม ของอิสราเอลนะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ rank สี่เลยนะครับผม การเข้าเล่น closed beta นะครับที่จะสามารถวิจัยได้ก่อนใคร คุณจำเป็นที่ต้องซื้อ อ่าแพ็คเครื่องบินพรีเมียมก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Spitfire หรือว่า เอฟ สี่ อี ของอิสราเอลนะครับ คุณจะสามารถเข้าช่วง closed beta ได้ แต่พอผ่านช่วง closed beta ไป เปิดให้ผู้เล่นทั่วไปสามารถ วิจัยสายอิสราเอลได้เนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องบิน rank สี่ของอเมริกา หรือ อังกฤษหรือฝรั่งเศสก่อนนะครับผม คุณถึงจะสามารถวิจัย สายของอิสราเอลได้นะครับ หรือจะซื้อเครื่องบินพรีเมียมของอิสราเอลก็ได้นะครับ คุณก็จะสามารถวิจัยสายอิสราเอลได้นะครับ แล้วตอนนี้ดูเหมือนสายวิจัยอิสราเอล มาแล้วด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้นะครับ คุณก็สามารถไปดูกันได้เลยนะครับว่ามีเครื่องบินอะไรกันมากันบ้างนะครับ สาย fighter นะครับ ก็จะมี Spitfire นะครับสองรุ่น Meteor แล้วก็ ตัวท็อปนะครับ ก็จะมี Mirage สาม ซี เจ นะครับ แล้วก็เครื่องบินอะไรเนี่ย เค เอฟ ไอ อาร์ ซี เจ็ด Kfir เหรอนะฮะ ซี เจ็ด นะครับ โอ้ เครื่องบินก็ สวยนะ สวย สวยพอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็จะมี เอฟ สี่ อี Phantom สอง นะครับ เอ สี่ เอ็น นะฮะ มี เอ สี่ เอช ก็มานะครับผม พี ห้าสิบเอ็ด ดี ยี่สิบ เอ็น เอ นะครับ มี บี สิบเจ็ด ก็มานะ บี สิบเจ็ด จี สาย bomber นะครับ แล้วก็เครื่องบิน Nature นะครับผม เครื่องบินลำนี้ก็ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกันแฮะ แต่รูปทรงก็ค่อนข้างสวยดีนะ เป็นอยู่ในสาย bomber นะครับผม ก็แล้วก็จะมีเครื่องบินพรีเมียม เครื่องบินพรีเมียมยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะ เป็น Spitfire แล้วก็ เอฟ สี่ อี เหมือนเดิม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการดู trailer นะครับ trailer อัปเดต WINGED Lions นะฮะปีกสิงโตนั่นเองครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับ ดังนั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ